เวลานี้ประกันสังคมกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมอีกครั้งด้วยเหตุผลต่างๆนะครับ โดยเฉพาะกับการที่สำนักงานประกันสังคม ซึ่งมีหน้าที่ดูแลและบริหารเงินจำนวนมหาศาลของประชาชนกว่า ยี่สิบ ล้านคน ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลงบประมาณและค่าใช้จ่ายได้เท่าที่ควร รวมถึงไม่สามารถตอบคำถามเรื่องความผิดปกติในการใช้งบประมาณได้อย่างแน่ชัด เมื่อพบว่าสำนักงานประกันสังคมใช้จ่ายงบประมาณจำนวนมหาศาลแต่ผลลัพธ์อาจยังไม่คุ้มค่า ตอบโจทย์ผู้ประกันตนได้เท่ากับราคาที่เสียไป วิธีแก้ปัญหาของเรื่องนี้คืออะไร และใครต้องเป็นผู้แก้ปัญหาเหล่านี้ สำรวจการใช้งบประมาณของสำนักงานประกันสังคมไปพร้อมกันได้ในรายการ Key Message ครับ เชื่อว่าหลายคนคงทราบดีอยู่แล้วครับว่ากองทุนประกันสังคม คือกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เพราะว่ามีสมาชิกเป็นคนทำงานมากกว่า ยี่สิบ ล้านคน รวมถึงฝ่ายนายจ้างของผู้ประกันตนที่ต้องจ่ายเงินสมทบทุกเดือนเช่นเดียวกัน ซึ่งกองทุนนี้จะเป็นผู้ดูแลเงินของพวกเราที่จ่ายรวมกันมากกว่า สองแสนล้านบาทต่อปีนะครับ แต่เราได้รับรู้รับทราบหรือไม่ครับว่าเงินจำนวนมหาศาลที่ว่านี้ถูกบริหารจัดการอย่างไรบ้าง ตามกฎหมายมาตรา ยี่สิบสี่ ของพรบประกันสังคมระบุครับว่าคณะกรรมการอาจจัดสรรเงินกองทุนไม่เกินร้อยละสิบของเงินสมทบแต่ละปี เพื่อจ่ายตามมาตรา สิบแปด ที่เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารของสำนักงาน ถ้าพูดง่ายๆก็คือสำนักงานประกันสังคมสามารถแบ่งเงิน สองแสนล้านบาทต่อปีของเรามาใช้เป็นงบประมาณในส่วนเฉพาะของสำนักงานได้สูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ สองหมื่น ล้านบาท แต่ว่าในความเป็นจริงส่วนใหญ่สำนักงานจะใช้งบไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ จะใช้อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คิดเป็นเงินประมาณ ห้าพัน ล้านบาท เพื่อแบ่งใช้หลายส่วน เช่น นำไปใช้จ่ายสิทธิประโยชน์ หรือว่าแบ่งเก็บไว้สำหรับจ่ายบำนาญในอนาคต ซึ่งงบสำนักงานที่ว่านี้หลายส่วนไม่มีการเปิดเผยข้อมูลครับ ไม่มีคำตอบของคำถามที่ว่าเงินงบประมาณบางส่วนของสำนักงานประกันสังคมถูกใช้ไปเท่าไหร่ ใช้กับอะไร หรือพอมีการชี้แจงก็มักจะมีข้อมูลไม่ครบถ้วน หรือระบุไว้แบบคร่าวๆเท่านั้นครับ เราได้พูดคุยเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณหลายจุดที่น่าสงสัย รวมถึงเหตุผลเรื่องการไม่เปิดเผยข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศัสรัมธรรมบุษดี สมาชิกทีมประกันสังคมก้าวหน้านะครับ โดยเขาระบุว่าที่สังคมเกิดคำถามมากมาย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าสำนักงานประกันสังคมไม่ต้องแถลงการใช้จ่ายและบริหารงบประมาณต่อสภาผู้แทนราษฎร ทำให้คนไม่ได้เห็นภาพการชำแหละงบประมาณประกันสังคม เหมือนแบบที่การชำแหละงบประมาณกองทัพ หรือการรื้องบประมาณท้องถิ่นทั่วประเทศ ซึ่งพอไม่เห็นผู้คนจึงตั้งคำถามมากขึ้นครับ โดยหนึ่งในข้อสังเกตเรื่องการใช้งบประมาณของสำนักงานประกันสังคมปีนี้อยู่กับหมวดระบบหลังบ้านและเทคโนโลยีครับ เพราะว่าจากงบประมาณทั้งหมด ห้าพัน ล้านบาท เป็นงบ ไอ ที ไปแล้วนะครับ กว่า หนึ่งพัน ล้านบาท แล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบเหล่านี้เทไปยังค่าใช้จ่ายในส่วนที่เรียกว่า Cyber Security ครับ นอกจากนี้มันยังเกิดการเปรียบเทียบงบประมาณในส่วนของการบำรุงรักษา ไอ ที ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในปีก่อนนะครับ สำนักงานประกันสังคมใช้งบไป สามร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท แต่ว่าปีนี้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบสี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการบำรุงรักษาระบบ ไอ ที คำถามคือการใช้งบประมาณลงทุนดูแลและซ่อมบำรุงงาน ไอ ที ด้วยมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ มันได้อะไรกลับมามากน้อยแค่ไหน คุ้มค่าที่จะจ่ายไปหรือไม่ เนื่องจากหนึ่งในส่วนงาน ไอ ที อย่างแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus มีรีวิวอยู่แค่ หนึ่งจุดห้า ดาว แต่สำนักงานประกันสังคมใช้เงินพัฒนาแอปนี้มากถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทครับ อาจารย์สัสรัมให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจครับว่า หากเทียบราคาการลงทุนทำแอปพลิเคชัน จะพบว่าธุรกิจธนาคารและการลงทุนหลายเจ้าของไทยที่จำเป็นต้องทำแอปพลิเคชันให้ดี ต้องตอบโจทย์การใช้งานหลายฟังก์ชัน เพราะว่ามีการเคลื่อนไหวของผู้ใช้งานจำนวนมากมายอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องมีระบบป้องกันที่หนาแน่นมากพอ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ก็ไม่ได้ใช้เงินทำแอปมากเท่าแอปของประกันสังคมนะครับ
แอปประกันสังคมเนี่ยถ้าให้เราเปรียบเทียบเนี่ยคือคนไม่ได้ใช้ทุกวัน ผมเปรียบเทียบง่ายๆคือมันมันคือเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายเนาะแม้แต่แอปแลกคะแนนร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยเรายังใช้บ่อยกว่าใช่ไหมครับแต่ว่าแอปประกันสังคมเราไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น ความ active ของ user ก็ไม่ขนาดนั้น คือใช้ตอนเกิดแก่เจ็บตายในชีวิตหนึ่งบางคนอาจจะไม่เคยว่างงานเลย บางคนอาจจะใช้ตอนเบิกบำนาญอะไรอย่างเดียว แต่ปรากฏว่าปัญหาของแอปพลิเคชันประกันสังคมเนี่ยมันมีเรื่องของ user experience แล้วก็ user interface ก็คือในแง่ที่ว่าเรารู้สึกได้ว่ามันไม่ได้ตอบสนองการใช้ที่แท้จริง เช่น คุณยังไม่สามารถส่งเงินมาตรา สี่สิบ มาตรา สามสิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชันได้ การเคลมสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆ ก็ยังไม่สามารถทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในเว็บไซต์เนี่ยคือทำได้หมดละ แต่แอปพลิเคชันเนี่ยกลับทำได้ไม่ครบ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่สะท้อนเห็นว่าเออ อันนี้ใช้งบเยอะ แล้วก็รีวิวของ user ในแพลตฟอร์มต่างๆ ก็ได้ หนึ่งจุดห้า ดาวนี่เอง คือแสดงว่าใช้แพงแต่ว่าคนกลับไม่สามารถใช้เงื่อนไขตัวนี้ได้อย่างเต็มที่
และถึงแม้จะมีการใช้งบประมาณทำแอปพลิเคชันไปแล้วถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท มารศรีใจรังสีเลขาธิการประกันสังคมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาระบบแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าแอปนี้คุ้มค่าและในอนาคตอันใกล้เรตติ้งจะเพิ่มมากกว่า หนึ่งจุดห้า ดาวอย่างแน่นอนครับ การใช้งบ ไอ ที ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ทีมประกันสังคมก้าวหน้ายังพบว่าสำนักงานประกันสังคมใช้เงินปรับเปลี่ยนระบบงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์จากระบบเมนเฟรมเป็นระบบที่เรียกว่าเว็บแอปพลิเคชันด้วยงบประมาณกว่า แปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท สิ้นสุดสัญญาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่ว่าจนถึงวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วมันก็ยังไม่เสร็จยังไม่สามารถส่งมอบได้ จึงต้องเสียเงินเช่าเมนเฟรมเดือนละ หก ล้านบาทไปเรื่อยๆครับ ในการประชุมของคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการถามถึงเรื่องนี้อีกครั้งด้วยครับ เพราะว่าพบพิรุธจากการทำโครงการจากเดิมที่เจ้าของโครงการควรต้องจ่ายเงินค่าปรับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท กับมีการอ้างระเบียบของกรมบัญชีกลางว่าล่าสุดสามารถยกเว้นค่าใช้จ่ายส่วนนี้ได้ในช่วงที่โควิดระบาดทำให้บริษัทที่รับงานแล้วไม่สามารถทำให้โครงการนี้เสร็จสิ้น ถูกปรับจริงเพียงแค่ประมาณ เจ็ดถึงแปด วันด้วยราคาเพียง แปดแสน บาทต่อวันเท่านั้น และยังมีคำถามอื่นๆของคณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณทั้งเรื่องของรายงานอนุกรรมการ ไอ ที ว่าเพราะเหตุใดถึงเปิดเผยข้อมูลได้ถึงแค่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือข้อสงสัยว่าทำไมราคากลางในการทำเว็บแอปพลิเคชันถึงมาจากบริษัทที่เขียนว่ารับติดตั้งไฟฟ้า เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ นั่นคือปัญหาจากกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างและการประมูลที่อาจจะไม่โปร่งใสและก็ไร้การถูกตรวจสอบ
ผมขอพูดในมุมมองของการรับงานภาครัฐเนี่ยซึ่งก็คงไม่ได้เป็นแค่ที่ประกันสังคมหรอกคือพวกเราเนี่ยพยายามวางเกณฑ์อะไรต่างๆให้มันรัดกุมมากขึ้นแล้วมีคนมากระซิบผมว่าอาจารย์อาจารย์วางเกณฑ์รัดกุมขนาดไหนอ่ะเราจะเสนอว่าให้เอามาบิดกันห้าเจ้าอะไรต่างๆสุดท้ายก็จะมีคนมาเซ็นรับงานไม่กี่เจ้าหรอกอันนี้ไม่รู้จริงเท็จขนาดไหนก็ต้องให้ประชาชนช่วยตรวจสอบเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้รู้ว่าไอ้บริษัทนี้มันเป็นโนมินีใครอะไรต่างๆเนาะปัญหาใหญ่คือเวลาที่มันมีการรับงานพวกนี้บริษัทที่รับงานในชั้นแรกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นบริษัทที่มีศักยภาพในการทำงานให้เสร็จผมใช้คำนี้เลยแต่เป็นบริษัทที่มีความสามารถในการที่จะเจาะระบบราชการเข้ามาผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้างนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเป็นคนที่รับงานและ พอในทางปฏิบัติเนี่ยไม่ได้แค่ที่ประกันสังคมนะครับผมคิดว่าแนวทางนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยเลยทำให้สุดท้ายงานหลายอย่างเนี่ยมันส่งมอบไม่ได้ส่งมอบล่าช้าหรือว่าไม่เสร็จก็คือมันมีการมันมีการซับซับไปเรื่อยๆอ่ะคุณประมูลมาได้สมมุติว่าได้มาหนึ่งร้อยล้านคุณซับต่อให้อีกคนหนึ่งทำอ่าไปเจ็ดสิบล้านแล้วไอ้นี่ก็ไปซับต่อซับต่อปรากฏว่าไอ้คนที่ทำจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นซับลำดับที่ห้าละที่อาจจะได้เหลือมูลค่าอยู่เพียงแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั้งต้น พองบประมาณมันไม่ถึง มันก็ห่วย แย่ ไม่เสร็จ อันนี้คือสิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้น มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเรื่องระบบทรัพย์ ซึ่งอันนี้เราจำเป็นต้องมีการตรวจสอบ
อาจารย์สัสรามได้เสนอแนวทางแก้ไขนะครับแบบที่สำนักงานประกันสังคมสามารถทำได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือการทำให้คนที่มีศักยภาพในการทำงานเป็นผู้ทำงานครับไม่ใช่ยอมให้มีกรณีของการแบ่งทรัพย์ต่อลงมาเป็นทอดๆอย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้ เพราะการทำโครงการต่างๆจำเป็นต้องมองให้รอบด้านโดยเฉพาะกับเรื่องของค่าใช้จ่ายระยะยาวค่าบำรุงรักษาสำหรับหลังบ้านที่เกี่ยวกับระบบ ไอ ที และเซิร์ฟเวอร์ที่อาจารย์สัสรามมองว่ายังมีทางเลือกอื่นๆที่น่าสนใจแต่ประกันสังคมไม่ได้เลือกใช้นะครับยกตัวอย่างอย่างการเช่าระบบ Cloud First ของกระทรวง ดี อี ที่มีนโยบายรองรับอยู่แล้วนะครับคือการให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาเช่าคลาวด์ก่อนโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเอง แต่ความคิดเห็นบางส่วนของบอร์ดประกันสังคมระบุครับว่านี่คือองค์กรที่มีเงินมีสภาพคล่องทางการเงินก็ควรจะซื้อใช้เป็นของตัวเองไปเลยซึ่งถึงแม้จะซื้อได้จริงนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้สังคมตั้งคำถามว่าสำนักงานประกันสังคมได้มองไปยังค่าใช้จ่ายระยะยาวที่เกิดขึ้นตามมาหรือเปล่า หลังจากสังคมได้เห็นปัญหาการใช้งบประมาณของสำนักงานประกันสังคมมาหลายต่อหลายครั้งนะครับสิ่งที่สำนักงานจำเป็นต้องทำก็คือการแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นอีก โดยอาจารย์สัสรามมองครับว่าสำนักงานประกันสังคมต้องยอมเปิดเผยข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าเรื่องเหล่านี้ยังคงเป็นความลับไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดข้อมูลก็ตามพอมีคนต้องการจะเห็นรายละเอียดแล้วสำนักงานเกิดการบ่ายเบี่ยงไม่ให้ข้อมูลทำให้เกิดการตรวจสอบหยุดชะงักเมื่อเกิดเรื่องราวทำนองนี้บ่อยเข้าผู้ประกันตนจะเกิดความรู้สึกขาดความเชื่อมั่นต่อสำนักงานประกันสังคมครับ การเปิดเผยข้อมูลที่ว่าก็มีหลายอย่างครับทั้งการเปิดบันทึกการประชุมย้อนหลังเปิด ที โอ อาร์ ทั้งโครงการที่เสร็จไปแล้วและโครงการที่ยังดำเนินการอยู่เปิดเผยสัดส่วนของโครงการที่มีการว่าจ้างเป็นกรณีพิเศษเปิดเผยภาพรวมของโครงการและภาพรวมของการใช้งบประมาณทั้งหมดไม่ใช่แบบที่เคยนำงบประมาณมาให้ดูแค่เจ็ดสิบล้านบาทแต่ไม่ได้ให้ดูงบผูกพันระยะยาวที่สำนักงานจะต้องจ่ายอีก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านบาท เพื่อให้ผู้ประกันตนกว่า ยี่สิบ ล้านคนครับได้เข้ามาช่วยกันสอดส่องช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆอาจารย์สัสรามเชื่อนะครับว่าถ้ามีการเปิดเผยงบประมาณอย่างครบถ้วนจะทำให้การทุจริตคอร์รัปชันลดลงส่งผลให้ประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณดีขึ้น ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้สำนักงานประกันสังคมประหยัดงบไปได้ถึง สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย ล้านบาทต่อปี
ผมยกตัวอย่างเนาะคุยกับหนามแบบตรงไปตรงมากับท่านผู้ชมผู้ฟังแบบตรงไปตรงมาเลยจริงๆไอ้เรื่องงบปฏิทินน่ะมันเป็นเศษเสี้ยวแบบนิดเดียวเลยไม่ได้เป็นงบประมาณที่เยอะของประกันสังคมก็อาจจะจริงแบบที่ท่านรัฐมนตรีบอกแบบเป็นงบหยุมหยิมเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มเราชี้เห็นว่าเอออันนี้คือสิ่งที่คนสามารถที่จะเข้าใจได้สามารถที่จะรู้ว่ามันมีงบประเภทนี้อยู่เราก็พยายามสร้างบทสนทนาอยู่ตลอดเวลากับทางสำนักงานกับในบอร์ดทั้งบอร์ดชุดใหญ่บอร์ดชุดเล็กและผมต้องบอกว่าในหลายหน่วยงานนะครับเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีในการทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันทันสมัยแล้วก็เป็นระบบภายใต้เงื่อนไขต่างๆแต่ว่าในหลายส่วนงานเราก็ไม่ได้รับความร่วมมือเช่นเราอยากให้มีการเปิดเผยข้อมูลหรือเรื่องระบบ ไอ ที เราขอข้อมูลอะไรต่างๆก็มีเอกสารตอบกลับมาว่าเกี่ยวข้องกับความมั่นคงอะไรต่างๆของกองทุนซึ่งมันก็ไม่ใช่นะครับเราไม่ได้เป็นหน่วยงานแบบที่ต้องไปรบอะไรกับใครที่จะเปิดเผย ที โอ อาร์ Application ไม่ได้นี่คือสิ่งที่เราเผชิญและก็ต้องเรียนตามตรงว่าพอเราไปจับไอ้เรื่องพวกนี้มากขึ้นบางครั้งก็เกิดไดนามิกทางการเมืองประมาณว่าเรื่องที่เราอยากผลักดันในเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยก็เริ่มช้าเริ่มถูกเตะถ่วงเพราะเราอย่าลืมว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการบริหารประกันสังคมบริหารโดยข้าราชการ
อาจารย์ศาสดามองด้วยว่าถ้าผู้คนสูญเสียความเชื่อมั่นต่อสำนักงานประกันสังคม ผลกระทบที่ตามมามันอาจจะหนักกว่าที่คิดนะครับ และหากสำนักงานมีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชนก็ได้ เพราะว่าไม่ว่าอย่างไรกฎหมายก็บังคับให้ผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินอยู่ดี แนวคิดนี้ถือว่าเป็นมุมมองที่อันตรายมากเลยครับ เพราะถึงแม้ว่าที่ผ่านมาประกันสังคมสามารถรอดวิกฤตต่างๆมาได้ เพราะเป็นองค์กรที่มีเงินเยอะ มีการดีไซน์ระบบบำนาญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รวมถึงข้อได้เปรียบเรื่องผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญเวลานี้ยังมีจำนวนน้อยครับ แต่ว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้า ไทยในยุคของสังคมสูงวัยแบบเต็มรูปแบบ จะเปลี่ยนรายได้ของสำนักงานประกันสังคมจากสามเหลี่ยมตั้งที่เป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำ เท่ากับว่ามีเงินเข้าน้อยลง แต่ว่าต้องจ่ายเงินบำนาญเพิ่มขึ้น
ถ้าคนไม่มีความเชื่อมั่นด้านหนึ่งเนี่ยเรื่องการปรับเพดานก็ด้านหนึ่งเรื่องของต่อไปคนก็จะเป็นแรงงานอิสระมากขึ้นเราก็อาจจะจำเป็นที่ต้องพึ่งพากับการสมทบแบบสมัครใจโอ้นี่ก็เป็นเรื่องเรื่องสำคัญที่เราต้องมองให้เห็นถึงอนาคตข้างหน้าในด้านหนึ่งเนี่ยผมไม่อยากให้มีการล้อเล่นหรือว่าวัดใจกับความโกรธของประชาชนเนาะการวัดใจกับความโกรธของประชาชนดูสิว่าขนาดห้าสิบล้านเนี่ยคนยังรู้สึกโกรธขนาดนี้เพราะฉะนั้นเลยคิดว่าอย่าวัดใจกับความโกรธเกรี้ยวของประชาชนว่าถึงแม้จะมีกฎหมายคุ้มครองแต่ว่าถ้าเกิดความไม่พอใจของคนที่มันมากขึ้นมากขึ้นมันจะสามารถนำสู่เงื่อนไขการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้
และเมื่อมีประเด็นในอนาคตอันใกล้ อาจจะเกิดการยกเลิกการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม สัดส่วนของผู้ประกันตน อาจารย์ศัสรัมแสดงความรู้สึกไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่ามองว่าการมีผู้ประกันตนได้มีสิทธิ์เลือกตัวแทนของเขาเข้าไปทำงาน คือหนึ่งในหนทางที่จะชุบชีวิตองค์กร ถ้าองค์กรใดก็ตามไม่มีการเลือกตั้ง ประชาชนก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่างบประมาณถูกใช้ไปกับอะไรบ้าง ไม่สามารถส่งเสียง ไม่สามารถจะพูดคุย เพราะว่าจะมีอภิสิทธิชนเป็นผู้คิดแทนประชาชนทุกอย่าง ทั้งที่เงินก็ได้มาจากประชาชน
คุณอย่าลืมว่าบอร์ดประกันสังคม คือบอร์ดที่ approve แนวทางการลงทุนมูลค่า สองจุดหก ล้านล้านบาท แม้ว่าบอร์ดจะไม่ได้เป็นคนที่ลงไปจิ้มอะไรโดยตรง บริหารสำนักงานอีก ห้าพัน ล้าน แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องที่มันใหญ่อยู่ขนาดนั้นว่าทำไมมันถึงมีความพยายามในการที่อยากจะยกเลิกและวันนี้เราเห็นว่ามันมีเหตุผลอะไรถ้าผู้มีอำนาจจะอยากให้มีบอร์ดมาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าประชาชนเราได้ประโยชน์ ผมอยากย้ำเลยไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นใคร มีการเลือกตั้งผู้ประกันตนได้ประโยชน์ และเราก็เห็นในสมการนี้ว่าใครกำลังจะเสียประโยชน์จากเรื่องนี้
เพราะประกันสังคมเกี่ยวข้องกับการเมืองและคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างแยกไม่ออกนะครับ ซ้ำร้ายสำนักงานประกันสังคมยังมีจุดประสงค์หลักอย่างการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้คน โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย ทำให้ผู้ประกันตนมีหลักประกันชีวิตที่มากขึ้น และตลอดเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา สำนักงานประกันสังคมใช้อำนาจรัฐตัดสินใจทำหลายอย่างที่ส่งผลกระทบต่อประโยชน์ของผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบทุกเดือน มีทั้งเสียงชื่นชม แล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ อาจถึงเวลาแล้วที่สำนักงานประกันสังคมจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนนโยบายและการทำงานหลายอย่าง รับฟังความคิดเห็นของผู้ประกันตนอย่างพวกเรามากขึ้น นำข้อมูลออกมาเปิดเผยให้สิ้นสงสัยครับว่าเงินของพวกเราถูกใช้ไปกับอะไรบ้าง เพื่อให้สำนักงานสามารถวิ่งตามความเปลี่ยนแปลงได้ทัน และทำงานคู่ขนานไปกับประชาชนได้อย่างไร้รอยต่อครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ